สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยว May จะมาแกะกล่องนะคะ figure น้องเรมกับน้อง Ram นะคะ อันนี้เป็นงานของงานคีบนะคะเป็นของ Taito ค่ะ นี่ โลโก้ Taito นะคะ ก็วันนี้มาแกะคู่กันเลยนะคะ น้องเข้ามาคู่กันนะคะ เป็นเวอร์ชั่นของ Happy Easter นะคะ นี่จะเป็นแบบสีออกแนวพาสเทลสดใสสดใส โอเค เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะคะ โอเค นะคะ อันนี้ก็หลังจากแกะมาแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นฐานของน้องเรมนะคะ นี่เป็นฐานสีฟ้าใสๆนะคะ แล้วก็เป็นรูปไข่อีสเตอร์อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็นี่มาดูนะ น้องเขาเป็นแบบสีสดใสสดใสเลย แล้วก็เป็นหูกระต่ายข้างบนด้วยนะคะ นี่ ดูชุดใกล้ๆนะคะ ตรงก้นก็มี หางกระต่ายด้วย ก็ประมาณนี้ แล้วเราก็เสียบเข้าที่เบสของเขาเลย อันนี้เป็นน้องแรมนะคะ โอเค แรมก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เบสเป็นสีชมพูใสนะคะ แบบนี้ ค่ะ ก็แกะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว May เอาขึ้นชั้นแล้วถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงนะคะ